มาเรื่องราวเดือดๆกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเดือดร้อนแรงมากๆเพราะอะไรหลายๆคนเนี่ยมีรถหลายๆคนเนี่ยใช้ยานพาหนะนั่นก็คือรถนั่นเองและสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะว่าการเอารถเข้าไปซ่อมในอู่แต่ละครั้งเนี่ยนะเงินในกระเป๋าของเราก็โบยบินไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยบางอู่เนี่ยก็คือค่าซ่อมบำรุงแพงแพงบางอู่เนี่ยทำอะไรมาให้เราก็ไม่รู้บางอู่เนี่ยย้อมแมวบางอู่เนี่ยเก็บค่าบริการบวกนั่นบวกนี่บวกนี่บวกนั่นเพิ่มไปจนแบบว่าไม่ไหวจะเคลียร์เพลียไม่อยากจะเซฟ
ค่ะ ค่ะ อืม คือ คือ ค่ะมันมี หลากหลายรูปแบบนะสำหรับอู่ที่บริการดีๆด้วยและฝีมือดีๆด้วยนี่จริงๆก็มีเยอะเพียงแต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้เนาะของแบบนี้มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของทั้งสองแบบค่ะซึ่งวันนี้นะคะเนี่ยแหละด้วยประเด็นในเรื่องของทั้งฝีมือและราคานะคะมันก็เป็นเรื่องเดือดๆเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่ะช่างทำสีรถค่ะคุณผู้ชมเขาบอกเหตุผลว่าทำไมเนี่ยค่าทำสีรถมันถึงแพงแพง
ค่ะ แสดงว่าแพงจริงลากยาวมาก
แพงมากหลังจากที่ลูกค้าค่ะมีการต่อรองราคานะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จาก 25,000 บาทลดราคาเหลือ
โอ้โห เหลือเท่าไหร่คะ
6,000 บาท
เอาใหม่ค่ะอะไรนะคะ
25,000 บาทลดราคาเหลือ
นี่
6,000 บาทเท่านั้น
ตอน แรกกล่าวว่าถ้าเหลือสักแบบ15,000อะไรนี่ยังตกใจเลยนะ
จริง
นี่เหลือหลักพันเลยนะ
จริงกล้าไปต่อนะ
โอ้โหเออกล้าพูดเนาะ
อ่ะมาดูดีกว่าว่าทำไมเขาถึงกล้าต่อค่ะคุณผู้ชมขาโดยเจ้าของโพสต์เนี่ยเป็นช่างเจ้าของโพสต์เนี่ยนะได้เล่าว่าเสนอลูกค้าเนี่ยเสนอราคามาก็มีการพูดกันตกลงราคากันโน่นนี่นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งที่ยังไม่ได้แจ้งราคาจ้างอ้างว่ารู้ว่าทำสีแค่ขัดขัดพ่นพ่นก็เสร็จ
อืมกะว่าง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะเคยไปทำหลายคันแล้วซ้ำยังบอกราคาไปว่า
อ่าฮะค่ะ ค่ะ
25,000 บาท
อืม
กลับถูกบอกว่าพี่มันแพงมากเลยอะ
อืมฮึค่ะ
ซ้ำยังไปเอาเปรียบกับอู่อื่นด้วยว่าอู่อื่นเนี่ยทำถูก
อืม
พี่อู่อื่นเนี่ยทำเพียง 15,000 เองนะ
แล้วทำไมไม่ไปอู่อื่น
เออจริง
ใช่ปะแล้วทำไมไม่ไปอู่อื่น
อันนี้อยากจะถามกลับเหมือนกัน งานนี้ค่ะช่างเจ้าของหรือว่าช่างคนทำสีเนี่ยนะเขาสวนกลับในทันควันว่า
งง เนี่ย
แล้วทำไมไม่ไปอู่อื่นนะ
เห็นไหม เออเห็นไหมมันนะ
ก็ได้คำตอบกลับมาว่าอู่ที่ว่านั้นเนี่ย มันทำไม่สวย
เอา
และเหตุการณ์นี้ ไม่จบง่ายๆเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็เขาบอกว่าให้ลูกค้ากลับไปคิดก่อน
อืมลูกค่ะ
คิดใหม่ คิดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเถียงกันอีกรอบหนึ่งซึ่งเขาก็บอกเลยนะว่าช่างเนี่ยขั้นตอนการทำมันค่อนข้างละเอียดมากๆเลย
ค่ะ อืม
ลูกค้าก็บอกว่า ทำไม่เป็นหรอกค่ะอ้าวงั้นจะมาจ้างเขาทำไมมีการสบถการถกเถียงกันไปต่างๆนานาค่ะคุณผู้ชมจากราคา
ค่ะ
25,000 ขอต่อเพราะว่าอู่อื่นเนี่ยทำในราคา 15,000 เท่านั้น
อืม
หลังจากนั้นค่ะช่างคนนี้เขาก็ยังบอกอีกนะว่าโอ้ย 15,000 บาทเขาก็ทำได้แค่ 15,000 บาทเท่านั้นแหละจะเอางาน
อืมค่ะ
50,000 มันก็ไม่ใช่ 15,000 ผมทำให้ไม่ได้จริงๆค่าแรงก็แทบไม่ได้เลย
เออ อืม ค่ะ
ลูกค้าบอกโอเคโอเค เดี๋ยวหนูไปคิดมาใหม่แล้วก็ขับรถออกไป
อืม ค่ะ อือหือ
ทั้งนี้ค่ะเจ้าช่างนะเจ้าของโพสต์นี้เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าสาเหตุที่การทำสีในราคาสูงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมช่วยกันคิดนะ
ค่ะ อือหือ
รวมไปถึงหลายๆคนเนี่ยเคยเข้าไปทำซ่อมรถหรือว่าเคยใช้บริการเกี่ยวกับร้านซ่อมรถแล้วตกใจ
ค่ะ เคยเข้าไปที่อู่พวกเนี้ยนะอ่ะ
แล้วตกใจว่าทำไมราคามันแพงทำไมราคามันสูงซะเหลือเกินลองฟังมุมของพี่ช่างเขาบ้างนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
ล้วนเป็นการฝึกฝนสั่งสมฝีมือและป่ระสบการณ์
อืม ใช อ่ะ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
อืมนี่ไงเขาถึงบอกว่ามันมีราคาถูกเห็นไหม15,000 บาทนะคะคุณผู้ชมแต่คนที่จะเข้าเอารถไปทำเนี่ยยังพูดเองเลยว่าร้านนั้นทำไม่สวยนี่ไงคะคือมันไม่ใช่ว่าคุณโอเคไปเรียนมาจบช่างมาแล้วจะทำได้ดีได้สวยถูกใจทุกคนในวันแรกนะมันก็ต้องลองผิดลองถูกฝึกฝนกันมาตามประสบการณ์เขาก็มีทั้งค่าเรียนค่ะประสบการณ์ค่ะลองผิดลองถูกของเขาอะนะ
อืม ค่ะ จริง จริง
ราคามันถึงเป็นแบบนี้คุณก็มั่นเอาเป็นว่าก็มั่นใจในฝีมือได้แหละว่ารถของคุณเนี่ยคือดีและสวยแน่นอน
ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะไม่ใช่แค่การใช้บริการในส่วนของการซ่อมบำรุงรถนะคุณผู้ชม
ค่ะ อือหือ ค่ะ
งานบริการอื่นๆอย่างน้อยมันต้องมีการฝึกฝนสั่งสมประสบการณ์ต่างๆเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมอย่างร้านอาหารเนี่ยเวลาเราไปรับประทานอาหารแต่ละร้านราคาของอาหารไม่เท่ากัน
อือหือ ค่ะ ค่ะ
บางร้านราคาหลักสิบบางร้านราคาหลักร้อยบางร้านราคาหลักพัน
ค่ะ อืม เอาแบบอาหารชนิดเดียวกันเลยนะแบบอ่ะสมมติเอา
ใช่ ผัดไทยอ่ะง่ายๆค่ะ
ผัดไทยผัดไทยง่ายๆสมมติผัดไทยถ้าเราไปทานแบบว่าร้านที่เป็นแบบข้างทางทั่วไปหน่อย
อืม ใช่
อ่ะราคาจะประมาณเท่าไหร่ดีคะ
50
อ่ะ 50 50อาจจะมีกุ้งแห้งอย่างเดียว
อ่ะ 50 ค่ะ
มีเป็นกุ้งแห้งอย่างเดียวนะแต่สมมติเราไปทานผัดไทยตามร้านอาหารไทยที่แบบอาจจะ
อืม
มีชื่อหน่อยต่างชาตินิยม
100 อ่ะขอ 100
อ่ะอาจจะ 100อาจจะมีกุ้งที่เป็นตัวตัวให้
ค่ะ อ่า
นะ
รวมไปถึงไปตามโรงแรม
อ่ะ ทำโรงแรมก็มี
ต่างๆสัก 300 ได้ไหมคุณ
สัก 300อาจจะมีกุ้งแม่น้ำตัวโตๆมีแบบมันกุ้งเยิ้มๆมันก็แล้วแต่ว่าอันเนี้ยค่ะมันก็ดูได้จากที่วัตถุดิบด้วยการให้บริการบรรยากาศต่างๆเพราะอันนี้ไม่ได้อะไรนะคะคือถ้าเราทานร้านข้างทางกับร้านแบบว่าในโรงแรมชั้น33แบบเนี้ยวิวกรุงเทพกลางคืนมันก็คืออรรถรสค่นละแบบเนี่ยค่ะมันมีค่
เนาะ อ่า อื ม ใช่ อืม ใช
ราคาที่เราอาจจะประเมินไม่ได้ด้วย
อืม
วัตถุดิบหรืออะไรที่เราจับต้องได้อะอย่างค่าบริการค่าวิวแบบนี้นะบรรยากาศต่างๆด้วยอันนี้ก็ต้องแบบนะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน
ใช่ ค่ะ จริง ต้นทุนน่ะต่างกันคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประสบการณ์ในการควงตะหลิวของเชฟแต่ละคนนะอันนี้
ค่ะ อือ ค่ะเออของเชฟคือเชฟปกติอาจจะผัดเลยแต่ถ้าเป็นแบบว่าเชฟที่มีประสบการณ์หน่อยอาจจะควงตะหลิวสามทีก่อนแล้วค่อยแบบผัดลงไปอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ จริง จริง เราถึงบอกว่าการสั่งสมประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอ่ะง่ายๆคุณผู้ชมอย่างเราสองคนเนี่ยพิธีกรเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็คือการสั่งสมประสบการณ์เหมือนกันต้นทุนของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
การที่เราเนี่ยนะอยู่หน้าจอทีวีเนี่ยหลายๆคนบอกว่าดาราทำไมค่าตัวต่างกันจังเลยดาราคนนั้นเนี่ยออกงานอีเวนต์หลักแสนดาราบางคนออกงานหลักหมื่นดาราบางคนฟรีก็ออกต้นทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณผู้ชมถึงบอกว่าแต่ละคนประสบการณ์ต่างกันแต่ละคนการสั่งสมบารมีต่างกัน
อืม ค่ะ อืม อืม
รวมไปถึงแต่ละคน connection ต่างกันนั่นหมายความว่าทุกคนมีต้นทุนทุกคนมีเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ในแบบฉบับของตัวเองถ้าคุณไม่สะดวกใจหรือถ้าคุณจะบอกว่าเขาแพงไปคุณก็ไม่ต้องไปทำร้านนั้นคุณก็เปลี่ยนไปร้านอื่นถึงแม้ว่าร้านอื่นเนี่ยนะราคามันจะถูกหน่อยคุณก็ต้องยอมรับสภาพให้ได้
นะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
ยอมรับในมาตรฐานว่าอุ้ยแค่ทำราคาถูกก็ต้องได้ของถูกไป
อืม เนาะ เอาแต่นี่เขายังพูดเองเลยว่า15,000คือเขาทำไม่สวยอ่ะคุณก็ทราบนี่นะมันก็ต้องยอมรับกันไปแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าพวกงานช่างงานฝีมือเนี่ยอ่านอย่างเงี้ยเนี่ยที่ตุ้มหูเนี่ยงานฝีมือบางคนบอกอุ้ยตุ้มหูอะไรทำไมแบบราคาขนาดนี้อะไรแบบนี้เนี่ยบางทีแบบคุณต้องลองดูนะความฝีมือนะคะกว่าเขาจะทำได้กว่าเขาจะแบบสั่งสมประสบการณ์มาทำงานฝีมืองานสวยๆออกมาได้เนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะใช่ อืม ใช่ จริง จริง
ยังไงก็อ่ะให้คุณค่าแล้วก็ให้เกียรติกับคนที่ทำงานพวกนี้ด้วยนะคะ
เนี่ยเหมือนเสื้อตัวเนี้ย
อืม
นำเข้ามาจากฝรั่งเศส
ไม่ใช่ละ
โอกุตู
อะไรนะ
ฝีมือการทำ
อะไรนะอะไรอะไรอุตูนะ
โอกุดู
เขา <laughs> คือใครอ่ะ
ฝีมือการทำของช่างมันยากมากนะคุณผู้ชมกว่าเขาจะเรียงดอกได้แต่ละดอกเนี่ยกว่าเขาจะละเลงเพชรขึ้นมาบนเสื้อเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
คือนี่เล็กซี่เลือกหลายร้านมากเลยนะในการร้านตัดเย็บเสื้อผ้า
อืม ค่ะ
ถึงต้องบอกว่าการสั่งสมประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญรวมไปถึงมาตรฐานแต่ละร้านอันเนี้ย
อืม คืออะเอาจริงๆอย่างเสื้อพี่เล็กซี่เนี่ย
ค่ะ
คือมันไม่ใช่ว่าเดินไปร้านไหนก็แบบปักให้หน่อยค่ะได้นะมันไม่ใช่นะมันก็ต้องเป็นร้านที่แบบว่าเอาจริงๆคือเขาอาจจะปักได้แต่ความคิดสร้างสรรค์ไง
ไม่ได้ อืม ค่ะใช่
ในการวางความดอกอะไรเงี้ยนะวางทองอะไร
ใช่ คือต้องคนดอกเท่านั้นใช่ไหมถึงทำได้
ถึงจะเข้าใจกันถึงจะอธิบายเขาได้ไม่ใช่
ใช่
อ้าว
คือบอกเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมสะดวกใจแบบไหนเอาที่คุณสบายใจถ้าคุณไม่สบายใจเนี่ยก็เดินออกจากร้านเขาแล้วก็กลับไปคิดใหม่อย่างที่พี่ช่างคนนี้เขาบอกนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เนาะแล้วก็ถ้าแบบว่าอะเอาเป็นว่าพอใจตรงไหนนะคะยอมรับได้ตรงไหนก็สะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นละกันอย่างเนี้ย 15,000ถูกจริงแต่อาจจะไม่สวยนะก็ยอมรับความเสี่ยงไป
อืม ค่ะ ใช่ อืม อ่ะอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าไม่พอใจในราคา
อะไรแบบนี้เนาะ ค่ะ
ทำเองไหมล่ะ
เอ
ทำเองไปเลยประหยัดด้วยเออ
ถูกประหยัดด้วยเฮ้ยพอใช่ไหมเราคิดเหมือนกันประหยัดด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้ต้นทุนหมดอยากได้อะไรทำเลย
ประหยัดด้วย เคยคิดเหมือนกัน
เออแต่ประเด็นว่าคือเราทำได้ขนาดนั้นไหมเอาง่ายอย่างเสื้อพี่เล็กซี่อย่างเงี้ยถ้าอยากทำเองนี่คือจะได้แบบนี้ไหมคิดว่าตัวเองทำได้แบบนี้ไหม
อืม ไม่ได้ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้
อาจจะได้ประมาณอาจจะได้แหละแต่ไม่สวย
อาจจะไม่สวยใช่เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆอ่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคือเรื่องดราม่ามันเกิดขึ้นเราก็หยิบยกเรื่องที่มันเดือดๆมาไว้ในรายการของเราแบบนี้แหละ
ใช่ไหม เออ เนาะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม